พิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เป็นพิธีที่สำคัญยิ่งต่อบัณฑิตทุกท่าน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการมาพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ทรงมีพระเมตตา แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มหาวิทยาลัยจึงเร่งพัฒนาศักยภาพในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพหลากหลายสาขาออกสู่สังคม เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป โดยบัณฑิตต้องแต่งกายตามระเบียบที่มหาวิทยาลัยกำหนดไว้ดังนี้ การแต่งกายของบัณฑิตหญิงที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร สวมชุดนักศึกษาหญิง เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนสั้น ติดกระดุมสีเงินลายดุนนูน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย กลัดกระดุมคอเสื้อ ติดเข็มตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย บนอกเสื้อด้านซ้าย สวมกระโปรงทรงตรง สีเดียวกับสูทผ้าเนื้อเรียบ ด้านหลังผ่าแบบสุภาพ ยาวเสมอเข่า ไม่รัดรูป ไม่มีลวดลาย รัดเข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดสีเงิน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย สวมถุงน่องสีเนื้อ ไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพ สูงไม่เกิน สองจุดห้า นิ้ว สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย โดยติดเข็มวิทยาฐานะอยู่ในระดับอก การแต่งกายของบัณฑิตชายที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร แต่งกายชุดราชประแตน กางเกงขายาวสีขาวทรงสุภาพ มีแผงคอ ตามแถบสีประจำคณะ ประดับเข็มตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยทั้งสองข้าง ติดกระดุมเสื้อสีเงินลายดุนนูน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า เซนติเมตร ถุงเท้ายาวสีดำ ไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพ ไม่มีลวดลาย สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย โดยติดเข็มวิทยาฐานะอยู่ในระดับอก มหาบัณฑิตหญิงที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร แต่งกายตามแบบบัณฑิตหญิง ผูกเนคไทมหาวิทยาลัย สวมทับด้วยสูทสีเข้ม มหาบัณฑิตชายที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร แต่งกายด้วยชุดสูทสีเข้ม แบบสากล ทรงสุภาพ ผูกเนคไทมหาวิทยาลัย กางเกงและรองเท้าต้องเป็นสีเดียวกัน บัณฑิตและมหาบัณฑิตที่รับราชการพลเรือน หรือพนักงานของรัฐ ให้แต่งกายชุดเครื่องแบบข้าราชการปกติขาว หรือเครื่องแบบพนักงานของรัฐ ตามที่ต้นสังกัดกำหนด บัณฑิตและมหาบัณฑิตที่รับราชการทหาร ตำรวจ และว่าที่ร้อยตรี ให้แต่งกายตามที่ต้นสังกัดกำหนด สำหรับบัณฑิตและมหาบัณฑิตชาย ถือกระบี่และถุงมือสีขาว บัณฑิตหญิงมุสลิมที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว มีสายรัดข้อมือ กระโปรงสีกรมท่า ยาวถึงข้อเท้าไม่มีลวดลาย ผ้าคลุมศีรษะสีขาว ส่วนมหาบัณฑิตหญิงมุสลิม แต่งกายตามแบบบัณฑิตมุสลิม ผูกเนคไทมหาวิทยาลัย และสวมทับด้วยสูทสีเข้ม บัณฑิตและมหาบัณฑิตมีครรภ์ต้องมีหนังสือรับรองแพทย์ว่ามีสุขภาพครรภ์แข็งแรง จึงจะอนุญาตให้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรได้ บัณฑิตมีครรภ์สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนสั้น ไม่บางเกินสมควร ตัวเสื้อยาวคลุมท้อง เวลาสวมให้ปล่อยชายเสื้อไว้นอกกระโปรง สวมกระโปรงแบบสุภาพ สีกรมท่า ความยาวต่ำกว่าเข่าสามนิ้ว สวมถุงน่องสีเนื้อรองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพ และมหาบัณฑิตมีครรภ์ให้แต่งกายตามแบบบัณฑิต สวมทับด้วยสูทสีเข้ม ทรงผมสำหรับบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตหญิง รวมไปถึงมหาบัณฑิตหญิงที่รับราชการพลเรือน พนักงานของรัฐ ทหาร ตำรวจ และว่าที่ร้อยตรี ให้รวบทรงผมหรือเกล้าแบบสุภาพ บัณฑิตชาย รวมไปถึงบัณฑิต และมหาบัณฑิตที่รับราชการพลเรือน หรือพนักงานของรัฐ ให้จัดแต่งทรงผมแบบสุภาพ ส่วนบัณฑิตชายและมหาบัณฑิตที่รับราชการทหาร ตำรวจ และว่าที่ร้อยตรี ตัดทรงผมสามขาวที่ถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับของต้นสังกัด เพื่อให้ระเบียบการแต่งกายเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จึงขอความร่วมมือบัณฑิตทุกท่าน ให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท graduate ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที เอส วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช